เลยจับก่อน
อ่า
สอนหน่อย
รู้สึกไงบ้างครับ
ครับ
ฮะ
ผมรู้สึก
ตัวเล็กหาย
ถูกบังคับ
ก็รู้สึกลองไปทำใหม่ว่าแต่ว่าบังเอิญคุณเอกเขาหล่ออ่ะ
ใคร
อ๋อ
คือผมเกรงใจเขา
เดี๋ยวเพิ่ง ใคร
โอ้โห
มีรุ่นระดับเทพอย่างนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับโฟกัสมานี้แม่งหล่อแต่เล่นไม่ได้นะ
คือเอกยังเล่นไม่ได้ผมเลยมีกำลังใจไง
เอาละ
ว่าเฮ้ยไม่แน่เว้ย เอ๊ะจิตดีกัว่าจิตดีกว่า
ว นนี้จะรู้ว่าใครได้ก่อนกัน
ถ้าเอกได้ไม่ได้คิดว่าจะเป็นไปได้ดิ
มีแทงเปล่าถ้าแทงจะได้ลงฝั่งอาจารย์เอาไว้เลยเต็ม
ลองดูคือแค่ feeling ของการแตะที่นี่ผมรู้สึกไม่เป็นมิตรเลยอ่ะ
ยืนต้องขาตรงๆอย่างนี้นะครับ
แม่งไม่ friendly อ่ะไอเครื่องเนี้ย
เฮ้ย
ครับแต่เราต้องยืนขาให้ตรงเลย
ยืดขาตรง
ยืดขาตรงนะครับอันนี้มันไม่ต้อง
ตรงเดะอย่างเดียวอย่าง
อย่างนั้นแหละครับ
ตรงอย่างเดียวเลย
ตบไว้
เดี๋ยวก่อนคือผมยังไม่สามารถให้อยู่ตรงๆได้
ผมว่า
ให้มันเป็นยืนให้พอดีได้ครับผมล็อกอยู่ครับยืนให้แบบ
ให้มันพอดีก่อน
ได้ไง
ให้รู้สึกว่ามัน
ผมรู้สึกว่ามันปลิ้นอยู่ตลอดเวลา
อ๋อเพราะว่ามันยังไม่มีแรงที่จะไปเห็นหรือเปล่า
ใช่ปลิ้นซ้ายขวา
ความเร็วนิดนึงมันถึงจะทรงตัวได้
ใช่ถูกต้อง
จานคิดอยู่อย่างเดียวนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อาจารย์ ผมจะปล่อยแล้วนะ
ปล่อย
ทรงตัวไว้นะ
โอเคครับ
นี่ก็
ลองเริ่มบังคับแล้วก็ไปนี่ครับพวกผมตามจับ
เฮ้ยโหนิ่งนิ่ง
ให้ไปเร็วต้องมีความเร็วหน่อยเห็นเขาพูดกันนะ
ใช่ถูกครับ
พอมีความเร็วแล้วอาจารย์จะเริ่มรู้สึก
ต้องมี
เรียบร้อยอาจารย์ได้
ว่ามัน
ไม่ได้
แน่นอน
เบาไหมอ่ะ
เดี๋ยวคือผมยังโยกซ้ายขวาอยู่เลย
ถ้ามันลังเลอาจารย์ก็กระโดดทิ้งเลยครับ
แผ่ให้กันก่อนครบรอบให้ feel ให้ได้ feel ก่อนก็ได้ว่า
ผมไม่ได้ feel นะ ผมรู้สึกว่าเราคุมเครื่องไม่ให้โยกซ้ายขวาไม่ได้พร้อมที่จะ เป็นอย่างเงี้ย
ตลอดเลย
ครับได้ครับ
ใช่เหรอเฮ้ยใครช่วยจับอีกคนนึงดีกว่าเครื่องมันจะได้
เทคสองครับ
ขามันหายไว้
เทคสอง
จับไว้แล้วไม่ต้องกลัว
โทษนะครับคุณ
ไม่เป็นไร
ไม่
ไก่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มีปัญหาอะไรครับยืนครับ
เข่าไปโดนหัว
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ขึ้นเลยครับ
กลางปีก มีน้ำหนักแล้วเดี๋ยวแสดงว่ายืนถูกจุดละ
อาจารย์ปล่อยแล้วข้างนี้ปล่อยแล้วนะ
เฮ้ยปล่อยไปได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
กว่านี้หน่อยบัส
เด็กเด็กอย่าจับพี่พ่อม
มันช้าเกินต้องเร็วกว่านี้
ต้องเร็วกว่านี้
เอียงซ้ายหน่อยเอียงซ้ายหน่อยรอบที่สามครับ
เฮ้ยคิวผมอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอา
วันนี้เอาให้เป็นนะครับ
โอ้ย
เอากล้วยออกไปเดี๋ยวนะ
เขาได้กันหมดแล้ว
ลูก
คุณบาส
เก่งขาไว้เก่งขาที่ยืน
เอ้ย
คุณบาส
เต้นไว้
เอาบาสมา
เก่งขาที่ยืนเต้นไว้ อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
จะงอทิ้งไงเพราะคนมันทับ
รอบเมื่อกี้ไม่นับครับ รอบที่สาม
โทษนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจารย์เอาสบายเลยครับ
อาจารย์ยืนให้สบายก่อน
พร้อมแล้วบอก พร้อมแล้วบอกไก่จะปล่อย
นะเดี๋ยวตรงไป
ครั้งที่สามครับ
ไม่ถ้าเลยไปกว่านี้ตาย
แพ้ ถ้าเลยแบบเนี้ย
แพ้ขาดลอยเลย
อาจารย์
แพ้
กว่านี้
มั่นใจแล้วปล่อยมือบาสไปเลย
ผมยังไม่รู้สึกเลย
ความเร็วต้องมากกว่านี้หน่อยครับ
บอกเร็วแล้ว
ยังไม่ถึงความรู้สึก
ความเร็วมันช้าไปวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยอาร์มวิ่งหน่อย
ใช่เร็วกว่าโอเคเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ขอปลายมือ
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
เร็วกว่านี้
ต้องเร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
มั่นใจแล้วปล่อยมือไปเลยครับ
ต้องเร็ว
มั่นใจแล้วเดี๋ยวเขาปล่อยมือเอง น่ะ
ไปแล้ว
น่ะ
อยากจะเร่งความเร็วหน่อยเร่งความเร็วนิดนึง
ใช่ไม่งั้นมันไม่
ใช่ใช่
ถ้าเกิดพลาดก็อาจารย์ก็โดดเลยครับไม่ต้องห่วง
เร่งความเร็วอีกนิดนึงครับ เร่งความเร็วมันก็จะง่ายครับ
พยายามจะเร่งอยู่แล้วเนี่ยแต่กลัว
แล้วเราค่อยๆเลี้ยวได้ครับ
อาจารย์มองที่จะเลี้ยวครับมองนิดนึงจะเลี้ยวขวาก็มองขวาแล้วก็
ได้ นิดหน่อย
ครั้งต่อไปก็จะง่ายขึ้นแล้ว
ใช่ใช่รู้มันรู้สึก feeling เขาแล้วไงแกงเรารอจ้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ รอจ้ากกิจ
เกากิจ
ความมั่นใจสูงครับตอนนี้
เพราะรู้สึกว่ามันเคยโดนมาแล้วไง เฮ้ยขอปลายมือขอ
one two three ต้องมีความเร็วพอสมควร
ต้องความเร็วฮะ เก๋าชิบหายเลย
ความเร็วช้าไป
ขอเร็วกว่านี้ เอ้ย เอ้ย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 ขอมือ แต่ครั้งที่เท่าไหร่นะที่ออกไปวิ่งได้ครั้งที่3ใช่ไหม
สาม
เร็วเลยเร็วเลย
เร็วหน่อยวิ่งหน่อย
เร็วเลย
นี่ครับจ็อกกิ้งครับออกกำลังกายหน่อยครับ
กำลังดี ความเร็วได้ ปล่อยเลยบาสปล่อยเลย
ลงตรงให้นึง
กลางปีกไว้เลยครับ
กดหน้า
โอ้โห
ยังมีมุกกวนตีนอีกนะ
แสดงว่ามัน feeling แบบชิวๆอย่างกล้าเล่น
สุดยอด
เร็วๆหน่อยเร่งหน่อยความเร็วมันช้าแล้ว
อาจารย์ยืนได้
เขายืนได้อ่ะช้าเขาก็ยืนได้
ไม่ผมเร็วไม่ได้
มาเลี้ยวมันจะเลี้ยวไหนเอาหน้ามองไปทางนั้นครับ
ชิลมากเลย หันหน้ามองไปทางนั้นทางที่จะเลี้ยวครับ
เลี้ยวทางผมดีกว่าเลี้ยวทางผม เลี้ยวขวาดีกว่า
เลยครับกระโดดเจ๊
โอ้ ลงดี
โรงเรียนมาต้องเฮ้ยทำไมมันเตี้ยอย่างเงี้ย หนีไม่ได้หนีไม่ได้
เป็นไงบ้างครับยากไหมครับ
มันไม่ใช่รู้ว่ายากมันรู้สึกแปลกๆอ่ะ ต้อง
ต้องมาลอง
ลงเท้าต้องเกิดความรู้สึกที่เท้าให้ได้ไม่รู้มันเป็นความรู้สึกที่แปลก ถ้าทำรู้สึกว่า
อ๋อมันจะปิดก่อน
ดีแล้วมันจะได้เลยอ่ะ แต่พอมันรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วเมื่อไหร่ร่วงทันที แต่ความรู้สึกเนี้ยตอนครั้งแรกๆมันยังไม่มีสักทีมันก็ร่วงตั้งแต่ต้น แต่พอเริ่มได้ปุ๊บใช่แล้วแล้วเนี่ยถ้าเล่นอีกก็จะได้อีกแล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเล่นต่อไป
อืม
ก็เหมือนกับทุก
ขอบคุณ
skill ก็เป็นอย่างนั้นนะ
ขอบคุณครับ